เฮเดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อ hello every everyone hello everyone ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ วันนี้หลานชายนะคะ เขา จะมาช่วยป้าโรสรดน้ำต้นไม้นะคะเฮเดเอามือลงได้แล้วลูก สวัสดีเสร็จแล้วจับสายยางลูก สายยางนี่ไงลูก จับสายเอ่อจับสายยางไว้ เดินไปเปิดก๊อกน้ำสิลูก ก๊อกน้ำ เปิดเป็นไหมครับ อันนี้จะให้เฮเดเข้ากล้องหน่อย โอเค น้ำไหลแล้วทำไงลูก ทำไง รดอย่างนี้ได้เหรอครับ หนูทำอย่างนี้กันลูก โอเคนะ อย่าให้โดนกล้องย่านะ เออทำฝอยๆทำฝอยๆ เอานิ้ว เอานิ้วทำยังไง เอานิ้วกดไว้ เออ ให้มันฝอยๆแตกกระจาย โอเค เอาละอ่ารดต้นไม้รดต้นไม้ลูก ตรงโคนมันนะลูก โอเค เอาไปจ่อตรงโคนนะลูก เก่งมากครับ อีกต้นนะลูก เนี่ยต้นนี้พญาจงอาง ก็จะหันมาทางหญ้าสิ หันมาทางหญ้าก็เปียกเลยหนูหันหน้าไปทางต้นไม้อย่างเดียว เออเฮเดหันไปทางต้นไม้ลูก
ครับหนูก็
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นไทรเนี่ยต้นไทร อันนี้ย่ารู้จักต้นไทร ใช่ไหมครับลองพูดซิต้นไทร
ต้นไทร
ต้นไทร อันนี้อะไรลูก จงอาง
คุณอ่าง
จงอาง
นี่ไงคุณอ่าง
จงอางครับ นี่คือจงอาง อามามามา อันนี้ก็คือ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนนอก โอ้โหเขามีแขนงออกเยอะเลยค่ะ มีดอกด้วยค่ะ เศรษฐีเรือนเรือนนอกมีดอกด้วยโอ้ย เออเห็นไหมคะ สวยนะ เนี่ยดอกขาวๆนี่ค่ะ แล้วเราก็นำช่อแขนงเขาเนี่ย ช่อเล็กๆเนี่ยไปขยายพันธุ์ได้นะคะ คุณน้ำใจขยายไปเยอะละ นะคะ ต้นนี้คืออะไรนะ ใบเนี้ยสวยๆป้ารถก็ยุ่งอยู่กับการทำผ้าม่านในบ้านนะคะ นะคะ อันนี้ก็ บอนเนาะ บอนใบใหญ่นะคะ เออไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน อันนี้ น้องเขาปลูกไว้สองต้น ใหญ่จริงๆเฮเดไม่มาช่วยย่ารดน้ำต้นไม้เลยเหรอ หนีไปละหลานชาย ต้นนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย น่าจะเป็นเอ่อ หมากหมากตาหมากยายนะคะที่บ้านครูมีใบเขาสวยใช่ อันนี้โกศลหนูต้องทำแบบนี้ลูกหนูต้องฉีดแบบนี้เนี่ยทำเป็นไหม อ่ามือหนูเล็ก เออ โอเคค่ะโอ้โหดูของป้าโรสสิต้นอะไรรู้ไหมลูกเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะพูดตามย่านะ นางกวัก
นางกวัก
เออนางกวักกวักเงินกวักทองเข้าบ้านป้าโรสเยอะๆ อ่ะต้นนี้สวยไหมลูกเนี่ยสีเขียวๆเนี่ย
สวย
สวยเนาะไปทางนี้อีกลูก อ่ะเดี๋ยวย่ารดเองตรงนี้ อันนี้คือต้นอะไรเฮเดรู้ไหมลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยต้นนี้ลูก ต้นดอกดอกพุธลูก
ไป กับ
เออดอกพุธสีขาว อืม นี่อโกนิอโกนิมาเฮเดครับนี่นี่อโกนิมาพูดสิ
อากงนิมา
อโกนิมา
เยอะ
เออ
มาก
ต้นใหญ่นี่อะไรเอ่ย ไม่รู้จักชื่อโอ้โห ป้าโรสใส่กระถางเบ้อเริ่มเลย ป้าโรสใส่กระถางเบ้อเริ่มเลยเฮเดเฮเดครับ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เล่น ไม่รู้เรื่องอีกแล้วลูกมานี่ย่าจะสอนให้ว่ามีต้นอะไรบ้าง เฮเดครับ ไม่เอาลูก นี่นี่ นี่ มาช่วยป้ารด รดน้ำต้นไม้อย่ามาเหยียบสายยาง คุณเฮเด คุณเฮเด อ่าอ่าเข้ามุมนี้เข้ามุมนี้อ่ะเฮเดรดมุมนี้ลูก มา รดแบบที่ย่าทาสอนอ่ะ อ่า อ่ารดไป
แบบเดียวกับเราคิดค่ะ
อืม ชอบไหมเฮเดชอบไหมลูก
นิดหน่อย
ชอบนิดหน่อย ตายแล้วชอบนิดหน่อยหลานฉัน โอ้ยคุณหลาน โอ้ต้นออมนี่เขาสวยนะ เออของป้ารสต้นออมเนี่ยออมชมพูเขาใบใหญ่ออกเป็นใบเขียวเฮเดเดี๋ยวป้ารสว่าเอา อยากให้ดูต้นนี้ค่ะของมุมนี้นะของน้องโรสเข้ามุมนี้สวยมากเลย นะคะ เนี่ยใบใหญ่ใหญ่ น้องโรสเขาปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ ใบใหญ่มากเลย อันนี้ก็ อะไรนะคะ จันจันโกเมนหรือจัน อะไรเนี่ย จันโกเมนแน่เลย นางคุ้ม นกคุ้มหรือนางคุ้มเนี่ย ใบใหญ่ใหญ่
ไปใหญ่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 
ใบใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่มากๆเลย Black Magic ใหญ่มากๆเลยสวยไหม
อยากออกอยากออก
โอ้โหไม่ได้นะลูกเดี๋ยวก้านเขาหัก ของป้าโรสสวยเลยไป ปิดน้ำให้ย่าหน่อยลูกไป
วันนี้น้ำเพื่อนเลย
ให้ได้ไปปิดก๊อกน้ำแล้ว สวยมากเลยมุมนี้ ครับ thank you thank you อย่าเล่นอย่าเล่นบาย อ่า สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเฮเดจะไปแล้วครับ
สวัสดีท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ
อ่าเฮเดไปก่อนนะ bye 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 bye
ปุยปุย
อ่า see you again ก่อน
กินเลยเก่ง
ครับ
ค่ะ
พบกันใหม่ครับ
กินเลยเก่งเถอะ
<laughs> หลานชายเอาไปลูกเอาไปเล่น ไปไหนก็ไปละไปเล่นตรงนี้นะอย่าไปไกล <laughs> ขำหลานชาย อาการ คุณน้ำใจก็ รีบถ่ายทำนะคะ รีบถ่ายทำน้องเขาอนุญาตให้ถ่าย พอดีน้องก็ต้องรีบไปเย็บเย็บผ้านะคะ ก็กำลังเย็บผ้าม่านนะคะตกแต่งบ้าน ก็อนุญาตให้คุณน้ำใจมาถ่ายทำตามสบาย แล้วก็ช่วยรดน้ำให้ต้นอ่าเราช่วยน้องเขารดน้ำโดยหลานชาย เฮเดเป็นตัวช่วยนะคะ เนี่ยมุมนี้คุณครูคุณน้ำใจจะชอบมากเลยเนี่ย Black Magic ใช่ไหมน้องโรส
ค่ะ Black Magic สีดำนะ Black Magic ครับ
นี่แหละบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายนี่ค่ะเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านดู สองชุดไม่ยอมโชว์ตัวสวยๆนี่แหละค่ะเจ้าของบ้าน ค่ะวุ่นอยู่กับงานบ้านทั้งวัน ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะ เย็นแล้วประมาณ
ยืมขานะ
ห้าโมง ห้าโมงเกือบจะครึ่งแล้วค่ะห้าโมงเกือบจะครึ่งนะคะ
ยืมขานะ
อ่ะบ๊ายบายแล้วก็ไปสิคะลูกไปเล่นหนูไปเล่นเนี่ยรถจักรยานออกกำลังกาย
หยุด
นะคะ
พอ
นี่ค่ะ มุมบ้านน้องเขาก็จัดสวยมากเลยครูก็ชอบ ก็จัดสวยจัดสวยกว่าบ้านครูน้ำใจอีก นะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ติดกับตัวบ้าน นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือ Black Magic เนี่ยค่ะใบใหญ่ใบดำนี่แหละค่ะ เนาะ Black Magic นะคะ หวังว่าคุณน้ำใจพูดไม่ผิดนะคะต้นนี้ ต้นนี้ใบใหญ่ อาจจะเป็น อะไรนะ ครูก็เข้าใจว่าเป็นนกคุ้มนะคะ เขางาม เขาใส่ แจกันสวยอะค่ะ แจกันสวยต้นนี้ก็สวยนะคะ เขาก็มีชื่อเรียกอยู่นะคะเนี่ยสีเหลืองเนี่ยค่ะเหลือง อตองอ่อน โอ้สะท้อนแสงสวยมากเลย ครูก็ไม่รู้จักชื่อละค่ะ แต่ต้นนี้รู้จักเนี่ยเนี่ยเนี่ย บ้านครูก็เยอะอะค่ะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะคนเขาก็นิยมปลูกนะเศรษฐีเรือนนอกขยายพันธุ์ง่ายมากเลยโตวันโตคืน นะคะ สวยมากๆเลย ก็มีมุมน้อยมุมนิด นะมีตุ๊กตุนตุ๊กตา เหมือนกับของครูเลยแต่ของน้องเขาจะจัดได้สวยกว่า <laughs> ก็จัดสวยมีระเบียบของคุณครูน้ำใจเอียดเลย อะไรก็อยากจะเอามาใส่ไว้ให้มันเต็มเต็ม อันนี้ก็ อันนี้ไม่รู้จักชื่อละค่ะ นะคะไม่รู้จักชื่อแต่สวยนะคะ โหชอบใบ สวยจริง นะคะ แต่ต้นนี้เนี่ยมาใส่เดี่ยวๆก็สวยนะเนี่ย รวยไม่เลิกค่ะอันนี้รวยไม่เลิก อันนี้แคคตัสแคคตัส เลี้ยงแบบนี้ก็สวยนะคะแคคตัส อันนี้ลิ้นลิ้นมังกร นะคะลิ้นมังกรเขามีหลายพันธุ์นะ เขามีหลายพันธุ์ นะคะนี่คือมุม มุมที่ชิดติดตัวบ้านนะคะ สวยนะคะ และมุมที่ชิดติดกำแพง ต่อจาก ที่คุณครูได้ถ่ายวิดีโอให้ดู เสียงจะดังนิดนึงนะคะเพราะว่ารั้วบ้านจะติดกับถนนนะคะ เป็นถนนซอยย่อยจากถนนใหญ่เข้ามานะคะ ผ่านด้านข้างบ้านของน้องโรสนะคะ เสียงก็จะดังเป็นระยะระยะนี่ค่ะ อันนี้ ขวามือนี่คุณครูถ่ายให้ทำถ่ายทำให้ดูแล้วนะคะ นะคะ เนี่ยถ่ายทำให้ดูแล้วแล้วก็ช่วงนี้ช่วงนี้คุณครูยังไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าไม่ได้ถ่ายทำให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นะคะ อันนี้ก็ พญาจงอางนะคะ
ยกออกไป
ค่ะอันนี้ค่ะของน้องเขาก็มีแบบนี้นะคะครูพูดไปแล้วเนาะว่ามีต้นอะไรบ้าง
เดี๋ยวดูนะ
นะคะ อันนี้ก็เฮงเฮงอโกนิมา น่าจะใช่นะเฮงเฮง อันนี้ก็เสือพรานนั่นแน่มีเสือพรานด้วย โอ้ใบใหญ่กว่าของครูอีก เสือพรานเสือพรานของน้องโรสเขาสวยอ่ะต้นนี้สวยจัง ของครูได้เท่ากับต้นเล็กๆเนี่ยค่ะต้นเท่านี้ แต่ของน้องโรสเขาหู ต้นใหญ่ขนาดนี้เลย นี่ก็อโกนิมาแสงเงินแสงทองเหมือนกัน นะคะ นางกวักก็สวยใบเบ้อเริ่มเลยอันนี้ก็ยิ่งใบใหญ่ นะคะ ต้นพุธยังไม่ออกดอกนะคะต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวยสูงใหญ่ ไม่รู้จักชื่อ นะคะ มาทีไรเจ้าของบ้านไม่ว่างสักที น้องเขาจะเร่งตกแต่งบ้านนะคะเพื่อต้อนรับปีใหม่ปีใหม่น้องเขาจะเข้ามาอยู่ประจำ นะคะเขาก็จะมาอยู่ประจำ นี่ต้นโกศลโกศลเขียวของคุณน้ำใจจะเป็นโกศลออกเหลืองใบเรียว ของเขาไม่ใบไม่เรียวนะคะแต่มีจุดๆโกศล สวยนะคะ ก็ คุณน้ำใจก็ คงจะต้อง ยุติ คลิปวิดีโอนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าหลายนาทีแล้วนะคะ โอกาสหน้าคุณครูจะมาถ่ายทำใหม่ยังมีอีกค่ะ บ้านน้องโรสยังไม่หมดนะคะ เขายังมีอีกหลายมุมเลยค่ะ ไม่ใช่วันหลังสิเนาะวันหลังไม่มีแล้ววันหน้าค่ะ วันหน้าคุณน้ำใจจะมาถ่ายทำให้ดูอีกนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะวันนี้ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ทุกๆคนค่ะ วันเสาร์ที่สามพยนะคะ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ